สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนใส่สูตร PPSSPP บน PC กันนะครับ ก็มีคน request มาบอกว่าอยากให้สอนใส่สูตรของเวอร์ชัน PC ด้วย โอเค ก็จะมาสอนเลยแล้วกันครับ ขั้นแรกก็ไปที่โปรแกรม PPSSPP ครับ โอเค จากนั้นก็เข้ามาหน้าตาอย่างนี้แล้วครับ เอ้าทำไมแหลกวะ เฮ้ย อ่ะไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง ก็ไปที่ setting ครับ นี่ setting มาที่ system แล้วก็เลื่อนลงมา ติ๊ก enable cheat อันนี้ผมติ๊กไว้แล้วนะครับ ก็เซฟไปก่อน ต่อไปก็ไปที่อ่า document นะครับ ไปที่อ่า my computer แล้วก็นะ document แล้วก็เอ่อ พี พี เอ เอส พี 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 เอส พี แล้วก็ sheet ครับ นี่ก็จะมี ตรงนี้ถามว่าไว้ทำอะไรครับ ไว้ใช้สูตรนะครับ ใส่สูตรลงไป โอเคครับ ต่อไปก็หาสูตรก่อน ต่อไปก็ขั้นหาขั้นขั้นตอนการหาสูตรนะครับ วิธีก็คือก็ไปที่ Google ครับ พิมพ์ชื่อเกมครับ เอ่อ อะไรดี นี่แล้วกัน โอ้ย ตามด้วยพิมพ์ชื่อเกมแล้วก็ตามด้วยคำว่าชีตไอสัตว์ไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวนะโอ้ช้าซบครับก็โอ้โหลดเสร็จยังโอเค นี่ครับก็จะมีเว็บบอกเต็มเลย แต่ผมแนะนำเว็บนี้ครับ นี่เกมอะไรนี่ อ่านว่าเกมแฟบหรือเปล่าไม่รู้ ก็คลิกเข้าไปครับ อ้าว สูตรทำไมไม่มี ว่าแต่อ้าว สูตรหาย ไอ้บ้าเอ้ย รู้สึกว่าสูตรแม่งจะหายไปละ ก็เอาเป็นว่าก็ลองหาดูนะครับ โอ้ย หลังจากที่เราได้สูตรมาแล้ว ก็ทำการ ไปที่ไฟล์ครับ โอ้ลืมไปก่อนอื่นเราก็ต้องหาว่า เราจะไอไฟล์ไหนเป็นของเกมที่เราต้องการ เช่นผมเอ่อผมต้องการในเกม เกม เกมเนี้ย เออ ชื่อเกมเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันไฟล์มันอยู่ตรงไหน ก็วิธีดูก็ไปที่ย้อนกลับครับ มาที่ Save Data แล้วก็ เอ่อ นี่ครับ ชื่อ Save Game นี่ อะไร N N P J S ห้าศูนย์หกแปด จำไว้นะครับ ก็มาตรงนี้ ห้าศูนย์หกแปด นี่ครับ นี่ก็ทำการ ก๊อปวางเลยครับ แล้วก็ทำการมาที่ไฟล์แล้วก็เซฟ โอเค แค่นี้ จากนั้นก็ ไปที่เกมเลยครับ กด play จากนั้นกดปุ่ม Escape อี เอส ซี ก็มาที่ชีตนี่ ก็จะมีชื่อชีต ชีตที่เราใส่ไว้ รู้สึกว่า สูตร โอเค แต่ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่า คลิปยาว ก็ถ้ามันไม่ได้ก็โทษผมไม่ได้ครับ ก็ต้องโทษสูตรด้วย นะ ว่าสูตรบางเว็บก็อาจจะใช้การไม่ได้แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ